เพราะว่ามันสิฟ้าวไปหาปลาน
พี่น้องลืมคลิปสองเด้อ <laughs> เริ่มคลิปสองเออต้องได้ไปหับไต่ลานโรงเรียนตอนนี้ลืมข้าว
ได้ไปหาปลานในเป่าเก็บทั่วรั่วสบาย
โอ้ย
เฮียดูนี่อักหนักถึงจะเห็ด
ใจเย็นพี่ย่าใจเย็นเพราะว่าหยังอีกชั่วโมงนึงได้อยู่
เอาเก็บเอา เนี่ยเกี่ยวกับปุ่นอ้างามแท้ แห้งหาแห้งลายบ้างนี่
เราจะเห็น เพราะมันขึ้นมาใหม่เนาะ
เออมันมันขึ้นมือ
เอานี่เอาดอกนี่
มันขึ้นมือฝนอันฝนตกอันที่เฮามาหลายๆอ่ะ ฝนตกแห้งๆเฮาบ่เอา เฮาว่ามันจืดเฮาเลยบ่เอา
มันน้อยอยู่เด้
แบบมื้อนี้บ่มีฝนนะ มือมือเดียว
เอาดอกนี้
มือเดียวงามเฮ้ย
เอาดอกนี้
นะ
กล้องก็อยู่ไกลไกล
ตัดเอาหมอน
เต็มถุงแล้วพี่ยะ กิตติยากะสิ เป็นผู้โชคดี
พี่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 
เดี๋ยว
ปุ่นอ่ะเต็มไปเบิดปุ่น ดอกงามดอกใหญ่ ดอกอ้วนต้นสมบูรณ์ เอาแน่ดอกนี่เนาะ
นี่แหละดอกนึงนี่
นี่
เทียบไปไม่ตกมัน
อัน นี่นี่ข้างนี้
อันนี้
นายเก่าก็ไป
เอาเอาอีกดอกนึงมั่งอันนี้
นี่
เออ
นี่
เออ มักกันสันมา โฟมนี่ นี่เป็นโฟมนี่อีหลีวะ
สี่ สี่ให้เขาเบิ่งทั้งบ่อทั้งหัวมัน
ปานูจักติ
อืม งามเด้
กล่องเขาจอใส่นั่นไปเอาปุ่น
โอ้ยน้ำปักมือ อย่าจื้อ
ข้ามคอนอ่ะพี่ยะ
นี่บ่
แม่น
ดอกงามๆเนาะ
เอาก็เลยเด็ดแต่ดอกมันเลยซื้อโอเค
บางจังไหน เขามีเทคนิคจิตตาย
แม่นวะ อันนี้ เอาดอกพี่ไปเนี่ยเอาดอกพี่ก่อน ดอกนี้มันหย่อลงเนาะ
เออมันหย่อลงอันนั้นใบไม้มันมีใบไม้มันก็ มันก็หมุนลงน้ำใบไม้เห็นบ่
อืม
นะ
โอ้ยก็เลยสิหงายหลังน้ำกล่องน้ำ
โอ้ยดอกงามดอกแข็ง เนาะ
แม่นนี่
คนมามาเก็บมันก็เป็นจังซี่
พูดช่วง
ใช่
เฮ็ดหน้าแหลงเหลืออยู่ ห่างๆ
แต่มันอันนั้นมันอัน
มันคือแตกหย่อลงสั่นเนาะ
มันถือฝนมันถือฝนมันเลยเป็นจังซี่
คือจังคนสวยกันไว้นี่
อืม นี่ล่ะเฮาบ่ต้องสอยหยัง
แม่นว่ะ
เออเฮาบ่ต้องสอยหยังให้แม่เฮาตากเลย <laughs> เฮาสะตากเลย
แบบแบบซอยอย่างละเอียดเลยพี่ยะกลุ่มนี้ เนาะ
อือหือ
โอ้ยมือเนาะ
อู้งามอยู่เด้ล่ะเนาะ
อืมไกลๆพูด นะดอกหนึ่งยัง อืม เกาบ่เบิดเด้ เอาพี่ยะเบิ่งอันนี้พี่ยะเบิ่งอันนี้
ป้าเท่านั้นเลยดอกนั้นคืองามแท้
พี่ยะเปิดเบิ่งด้วยล่ะ
ป้าเท่านั้นเลยดอกนี้
ดอกนั้นก็งาม
เออดอก
สีงามเนาะ
อยากได้อยู่ตัง
คือบ่าวล่ะอยากได้ก็เลย
เนอะ อ่านว่าสิบ่เจ็บก็จะเห็นลายดอกพญอพี่เหียอยู่แบบมากลับมาหน่อย
มาหน่อยเด้อจะเบิ่งขามเด้อ
อืมนั่นเนาะจ้ะ
นะบังพร้อม
ดูงามเนาะ
นะจุ่มนึงนะ
จุ่มนี่ติ
แม่น
เออดอกงามได้อยู่ได้อยู่
ได้มาหน่อยเด้อใส่
อืม
อยากเห็นก็เห็นไม่อยากเห็นก็บ่เห็น
เก็บแล้วก็ป้ายบ่
อืมเก็บแล้วก็ไป ถ่ายแล้วก็ไปซะนะ
เจ้าเหยียบมันได้นี่
แมน นี่
งาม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 
เอาเอาดอกที่ถ่ายแน่เห็นว่าเออ
นี่พี่พี่พี่ เปียเปียเปีย เอฟซีชุ่มทางนั้นทางนี้ไปเลยเนาะ เอฟซีชุ่มทางนั้นทางนี้ก็บ่ไม่เก็บนะ
เอานี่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  ไว้ไว้
บักหลายเลยคุณคุณคุณ
ฝนบ่ตกดอกต่อหิมะสิตก
ป้าดมีแต่ดอกงามๆคนพี่ งาม
ดอกนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวสิเอาดอกนี้ไปหาหมูมันกัน
นะ ถ่ายดอกหนึ่งจกดอกหนึ่ง
เอาเนาะ
เอาดอกอยู่ขา
ดอกนี้บ่ โอ้งามเนาะหมูนี่เนาะ
เอาดอกอยู่ถุงสองดอกสองดอกอยู่ถุง
นี่บ่
ที่อยู่กระตาตั้ง
นี่บ่
แมน เอาดอกพีก้อน
พี่มาพี่ ดอกงามอยู่เด้อ
ยังอีก
ใช่ ดอกเดียวกันเป็นเสียเนี่ย
เอาแต่ตั้งใจแล้วเด้
มาพี่ มาพี่มาพี่ข้างหลาย
เหยียบ
บ่เหยียบ
เหยียบแล้วบ่เหยียบจังใดคือตีนเลย
แต่ เหยียบมันเป็นเสียเนี่ย อาจารย์สิบ่มีเสียเลย
เอามันแน่มันบ้านได้แตกนะ
ใช่
คือตีน
อาจารย์สิบ่มีเสียเด้
โอ้ย มาพวก
ดอกงามเนาะดอกใหญ่ๆ
เอามาสองถุงอยู่แม่นบ่
เอามาหลายถุงถุงน้อยๆ
จุ่มค้อนขึ้นที่หรอคะ
เดี๋ยวเม็ดใหญ่ มันจะเสียฟอร์ม งาม ทั้งสีมีบ่เย้ พูดนะ
นี่เด้นี่เด้
จะเพิ่มจะเพิ่มเพิ่มใส่ก่อน มันนี่ไม่จะเห็นจัง
เออเอาทั้งนี้ก่อนทั้งนี้ก่อนกล้องมันได้จออยู่นี่ละ นะคะ มันนี่ก็สิเวียงออกกะลี่ได้บัดนี้เจ้าคันบ่ลบก็บ่เห็นเด้
บรีแล้ว
นี่เด้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้อง เดี๋ยวเพิ่มพี่อยู่พี่มันมีแต่ดอกงาม โอ้งาม
ก็บ่ถนัดเนาะทั้งถ่ายทั้งเก็บ งามบ่ล่ะ
อืม ดอกนี้ ปาดติโต ดอกง่ายเถี่ย
ดอกมันเกิดไว้แต่โดนแล้วมั้งเพีย
ไว้ มันบ่ถือแดดอันนี้ อันนี้บ่ถือแดดมันได้ใหญ่เนาะ อันนี้กันนะ โอ้
อัดจุ่มบักใหญ่ <laughs> เอาในนั่นนี่
แต่ เอ้า
โอ้ย เอาอยู่บ่
มีดิน
โอ้ยคนก็มาเก็บหลายเนาะเพีย เนี่ย ใหม่ๆค่ะ
เบิ้งเสียให้เบิ้ง
เออดอกงาม
หืม
คนเพีย
งามคักเนาะ
อืม
พี่พี่พี่อยู่พี่หันหันหันลาจะเอาไปให้เบิ้ง
ดึงออกมา อืม
นี่หันหลังจะไป
หาลางเทื่อกล้องมันก็เข้าบ่ได้เนาะ
เม็ดตานี้ก็หาอยู่ในจังซี่ล่ะ หืม
สวยงาม พี่พี่ยะ
ไว้
อยู่ในอยู่ใต้ใบตอง
เพิ่ม มันหลายอยู่เด้นี่ ใส่ยายว่างเอาแง่ๆอยู่นี่
พี่ นี่อยู่ใต้ใบตองก็มี
นี่บ่ นี่บ่
แมน อยู่ข้างๆกัน
นี่บ่
แมน
ปาดขาแม่น้อง
อยู่ใต้ใบตองนี่มีบ่นี่พวกอยู่อยู่นี่
นี่
นี่ตรงนี้บ่เอาเพิ่ม
เอาบ่อยู่หั่นละ
เอา ไม่ไปนำเลยบ่
บ่
ฮะ
ตาหน้าที่เนี่ยตาพี่น้อง อ้าวเบิ่งบัดนี้ พุ่น
เดี๋ยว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 เพิ่ง
พุ่น งามบ่ล่ะ
โอเค
นั่นแวะพุ่นเขาไม่ได้เก็บแวะนี่
ก็มองนี่ล่ะ
บีบ่แม่นมองนี่ นี่มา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  จากน้ำเสนอเงานี่ ไป
เหยียบ
บ่แยกเห็นอยู่เหยียบจังได
ทั้งพ่อเฮ็ดทั้งฝ้าวน้ำลูกโอ้ย ไปจำเลยงานโรงเรียนเปิดเนี่ย เนาะ
อือฮึ
เพราะมันนี่มันพุธเด็กน้อยไปเรียนเครื่องมือเด้ ก็เลยต้องได้ฟ้าวไปรับ
อย่าเพิ่มนี่ได้เอาเบิดอยู่
พ่อน่ะเบิดก็บ่เห็นบังต้นไม้ โอ้ย เมื่อมาให้ยังมาเก็บ มันนี่ฝ้าวน้ำลูก
ไปพ่อไป
พอ โอ้ยแตกซำเบีย
สิบนาทีก็ได้เด้อจ้ะ จังบ่เบียร์
คลิปนี้ก็ไปซ้ำนี่ละเนาะไปย่ามาเบิ่งในในกระตา
เก็บแป๊บเดียวนึง
ได้เต็มกระทุงเลยเนาะ
เก็บแป๊บเดียวพุ่นพุ่นพุ่นเต็มอยู่พุ่น
เออ เดี๋ยวมื้ออื่นเราจังมาใหม่สาย
นี่
เก็บมาเก็บมาเอาแม่
เก็บดอกงามๆพี่
เออ
พุ่นนะอาจารย์อาจารย์เจียวมาให้เบิ่ง
ทั้งอยากเก็บทั้งต้องฟ้าวแม่บ้านไปรับลูก <laughs>
เพียเพียเพียปาดเงาบักใหญ่ พุ่นนะ
โอ้สวยจริงสวยจริงอะไรจริงนะคะ
พุ่นน่ะนี่แต่เห็ด
เอาเก็บก่อนสังเก็บเก็บไปโหลด
พี่ เพีย เพิ่มเด้อเดี๋ยวเสือมาให้เบิ่งอีก โอ้ย อันนี้เขียนได้ละ พี่อีแต่เห็ดพี่
เออ
มันจะดอกงามๆมามาทางนี้ก้อนนี้มา
นี่เดี๋ยวเหยียบ
เพียเพีย
อันนี้เหยียบไปข้างงามนี่
เก็บมาเก็บมาเก็บมา
อย่าเพิ่ง
พี่มันจะดอกงามๆพุ่นน่ะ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 เต็มไปเบิดมันจะดอกใหญ่ๆ
ลองดูปลายหญ้ามันก็เหยียบไปทั่ว อ่ะเก็บเอา
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ของมุมกล้องก่อนตรงนี้ <laughs> อย่าวิ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
งามมันงามมังนี่
มันงามเขาก็ต้องถ่าย
ดอกมันบ่ค่อยดกดอกแต่ว่ามันแห่งงาม
ดอกใหญ่ดีเนาะ
เออดอกมันบ่ดกมันแห่งดอกมัน
ดอกสดสด
มึงพุ่นน่ะ
อืมนี่เอาดอกนี้
พุ่นพุ่นมาเพิ่มมาเพิ่ม
พุ่นซุ่มหน่อยพุ่น
เออเพีย พุ่นจุ่มหนึ่งทั้งหลังเจ้าพุ่น เห็นบ่ มึงดู
เห็นอย่างไรเบิ่งบ่ได้
มึงดูพุ่นน่ะบ่ล่ะบ่ล่ะบ่ล่ะ ฮะเดี๋ยวเพิ่มมาเพิ่มมาทั้งหลังกัน
นี่นี่นี่เหยียบ นี่เอาน่ะ รุด
นี่พี่ทางผิดมั้ง
โอ้ย เดี๋ยวค่อยก็วิ่นน้ำ
พุ่นน่ะพุ่นไม่แต่เห็ดตัว อันนี้บ่ดอกมาพี่มาพี่
ไปไป
ได้อยู่เก็บมาเดี๋ยวจะไปเบิ่งก็ได้อยู่หันตาอยู่หันละตาอยู่หันละเก็บแบบรุ่นรั่วๆฝ่าวๆแม่นบ่
แม่น เข้ามาหาลูกเด้
ป้าขานี่แม่
มันในกระตาเหียพุ่นบ่พี่อะ
บ่ล่ะสิเฮียจังไดพุ่นโอ้ยงามคัก เป็นแถวนี้ คิดว่ามีป่าเราไปเห็นเนาะ
แม่ป้าเราบ่รู้หม่องหรือเปล่า
เรามาแต่เช้าโพด เนาะ
พี่ยาเราสิย่างกันมาฮอดพี่บ่เอาเอาไปนะ
ก็บ่แน่เด้ อันนี้เป็นสีดำเนาะ
แม่น อ่ะพุ่นก็หยิบเอา พูนพี่ยา
เพิ่มเพิ่มเพิ่มเดี๋ยวจะเอานี่ไปเบิ่งสิตื่นเต้นเลยอยู่หั่นละอยู่หั่นละ
เอา เพิ่นบ่ให้ไปนำเพิ่นก็บ่ไปเด้ ก็นั่งท่าเพิ่น
เบิ่ง
เออ ดอกนั้นน่ะเนี่ย พี่ โพ้นเห็นบ่
นี่ปะ
แม่น
โอ้ยบางนี่มีแต่ดอกงามๆแต่มันหังบ่ค่อยดกแกเพิ่มที่เพิ่มเนี่ยนะ
อ่ะ นี่
มันหังบ่ค่อยดกเนาะ
นั่นละดอกนึงข้างๆกันมันนอนอยู่นั่น
นี่
แม่น
บัว มันขาด หลายโพดแต่มันน่ะบ่ค่อยดก
ไปมานี่เมียเราอีหลีพี่น้อง เมียบ่
เมียอยู่
<laughs> ไปยาละมัน พี่เดพี่ยา
มามามา
เอามาจากไหนหยิบเอาก็เก็บทำไมนี่เด็
ใจบ่
พี่เด
อุ้ย จะงามแท้
อืมเห็นแต่เสีย อ่ะ โอ้ไงหลัง
นี่หันนะเดี๋ยวจะเอาไปให้เพิ่น
จุ่มนี่ดอกเมียบ้านนะ พูนทั้งหลายพุ่นนะ
อ้านั่นให้งามคักพูดนะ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 
พี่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  พี่
ฮะ
นี่ โอ้ยไปไปเอาหมองงามสัน
มันก็งามเบิดซุหม่องเนาะอันอยู่นี่
เดี๋ยวถ้าเบียงหลัง โค้งก่อนโค้งโค้ง
อะไรคง
โค้ง เอามามาเก็บเอาตรงนี้เราก็เมีย ตลอดเลย
จะบอกเลย
ตลอด
โอ้ยดอกใหญ่งามเนาะ
เมียอีหลีได้พี่ยะ
เออเมียอยู่เอาวังนี้ก่อนจะได้มั้ย เจ้าอันแม่ป้าเรามาแล้วจะไม่เก็บมองเก็บเบิดก่อน
เอา แบ่งปันละเนาะ
เอ้าแม่ป้าเราอุ่น เดี๋ยวเพิ่มนี่เอาดอกนี้ไป
นั่นพี่ยะจุ๊บจุ๊บ
เดี๋ยวจะหอบไปเบิ่งนะ
ให้รถพร้อมพี่พี่เอาเอาจุ่มนี่กับเมีย น่ะจุ่มนี่แล้วก็เมียจุ่มนี่แล้วก็เมียอยู่
เฮ้ยมื้อเช้าเขาสิมาอีกอยู่เขาบ่ต้องเก็บเบิดดอกน้องไป
ไปพี่น้องซ้ำนี่เด้อ เอาไปอะสวัสดีค่ะอีดีบัดนี้ไปแล้วเห็นก็บ่เอา
เอาบัดนี้เห็นก็บ่เอาเด้อมันฟ้าฟ้าวแล้ว
เออไปสวัสดีค่ะพ่อกัน
สวยกันจังไดกัน
เออเดี๋ยวมือใหม่มือถ้ามาเก็บอีกเนาะสวัสดีค่ะ